สวัสดีครับพี่น้องชาวพระเครื่องนะครับผมวันนี้อยู่กับโยเมืองลุงนะครับ วันนี้ผมมีพระนะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมตำหนินะ คือวันนี้มีหลวงพ่อโสธรนะครับผมลอยองค์80ปีกรมตำรวจนะครับ เป็นเนื้อเงิน ขัดเงานะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับ ดูพระก่อนนะครับผม แต่คือธรรมชาตินะครับผมพระสร้างเมื่อปีประมาณ 2538 หรือ 39นะผมจะไม่แม่นนะครับผมสร้างฉลอง 80 ปีกรมตำรวจนะ คือเป็นพระที่ถือว่าเป็นพระยุคกลางนะครับผมก็คือผ่านการโดนจับผ่านการโดนลมอะไรแบบนี้นะครับผม ทำให้ผิวเนี่ย เปลี่ยนแปลงนะครับผมอ่านเนี่ยคือเนื้อจริงๆนะครับผมของหลวงพ่อโสธรเนี่ยเนื้อจริง ๆ ก็จะอยู่เนี่ยครับผมตรงข้างด้านหลังเนี่ยคือพระไม่ได้โดนนะครับผมเพราะคือเวลาก็ตั้งพระเนี่ยก็ตั้งด้านหน้าใช่ไหมครับ บางทีเปิดกล่องบ้างหรืออะไรบ้างความชื้นเนี่ยจะโดนด้านหน้าก่อนนะครับผมด้านหลังจะไม่ค่อยโดนนะเห็นไหมครับด้านหลังยังขาวอยู่นะครับเป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับผมถ้าเกิดสวยๆเนี่ยมันจะขาวมากเลยนะครับผมขาวนวลเลย ถ้าเกิดการเก็บรักษาดีนะครับผมไม่รีรอนะครับผมเริ่มแรกเดี๋ยวดูเบสิกพระก่อนนะครับผมดูรูปหน้าของท่านนะครับ ดูรูปหน้านะครับดูรูปหน้าท่านนะดูจมูกนะครับผมถ้าเกิดใครมีดูจมูกท่านก่อนนะครับ ดูจมูกท่านก่อนนะครับจมูกท่านนะครับ แป๊บนึงนะครับผมจะโฟกัสกล้องให้ดูนะครับ ดูจมูกท่านนะครับผมจมูกจะไม่ใหญ่นะครับผมจมูกจะไม่ใหญ่เกินนะครับจมูกจะแบบว่าสมส่วนนะครับผมแต่ ท่านเป็นพระเนี่ยที่จมูกค่อนข้างโด่งนะครับ ที่หล่อมาจมูกค่อนข้างโด่งนะ ลองดูนะครับผม แสงอาจจะเบลอๆบ้างนะครับกล้องอาจจะโฟกัสเบลอบ้างนะครับผม จมูกท่านจะโด่งนะครับ แต่คือไม่ใหญ่เกินนะครับ ของกี้เนี่ยคือจมูกจะใหญ่มากนะครับผม องค์นี้เห็นไหมครับจมูกจะคือสมส่วนนะครับผม ถ้าเกิดเทียบง่ายๆก็คือพระดูหล่อนะครับผมดูหล่อนะ แล้วก็ ต่อมานะครับผมดูต่อไปเลยดีกว่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงคำว่าเนี่ยครับผมที่ บน ด้ามดาบนะครับผมตรงนี้นะครับ พื้นจะต้องเรียบนะครับผมพื้นผิวจะต้องเรียบนะครับ พื้นผิวจะต้องเรียบนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ พื้นผิวจะต้องเรียบแบบนี้นะครับผม พระเก๊บล็อกปราบเซียนเนี่ยคือจะมีจุดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาเทียบให้ดูนะครับผมจะมีจุดขึ้นมานะครับ จะมีเป็นเนื้อเกินนะครับผมจะมีเป็นเนื้อเกินขึ้นมา คือของแท้ต้องเรียบนะครับผมของแท้จะต้องเรียบ แล้วก็ดูตาโล่นะครับตาโล่นะครับผมดูพระให้คมนะครับ ดูพระให้คมนะครับผมดูตาโล่นะครับ ตาโล่ต้องคมนะครับ แล้วก็ที่คำว่าตร80 ปีนี่คือดูพิมพ์ให้คมนะครับ ผมจะให้ดูช้าๆนะผมช้าๆลองดูนะครับ ให้คมนะครับ ให้คม แล้วก็ต่อมานะครับผม พลิกมาด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงปลายเขาเรียกปลายที่ผมวงๆไว้นะครับปลายที่ผมวงๆไว้ จะต้องเรียบเนียนนะครับผมไม่มีเนื้อเกินนะครับ ไม่มีเนื้อเกิน ไม่มีเนื้อเกินนะครับ บล็อกเก๊ปราบเซียนเนี่ยจะเป็นเนื้อกลมๆนะครับผมเป็นเนื้อเกินกลมๆขึ้นมานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แต่คือของแท้จะไม่มีนะครับผมของแท้จะไม่มี ลองดูนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือดูรอบๆนะครับผมแล้วก็ ดูรอบๆพระนะครับ รอบๆพระ แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดต่อไปนะครับผมจะเป็นใต้ฐานนะครับหลวงพ่อโสธร รุ่นนี้ใต้ฐานนะครับผมเป็นพระที่สร้างเยอะมากนะครับ ในสมัยนั้นสร้างเยอะมากพูดตรงๆว่าสร้างเยอะมากนะครับ ดูเลขนะครับผมจำฟอนต์เลขนะครับ แต่คือ การต่อโค้ดของหลวงพ่อโสธรเนี่ยคือไม่ใช่ รอนะครับผมเป็นโค้ด ไม่ใช่โค้ดปั๊มนะครับ เป็นโค้ดตอกมือนะครับผม เป็นโค้ดตอกมือนะครับ ความคมชัดเนี่ยอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเพราะคิดว่าพระสร้างเยอะมากนะครับผมการตอกเลขเนี่ยคือคนเราลงแรงนะครับ ผมลงไม่เท่ากันนะครับ แต่คือจำฟอนต์นะครับผมดูฟอนต์เลข7เนี่ย ฟอนต์เลข7นะครับผมดูฟอนต์เลข7ไว้นะครับฟอนต์เลข7ฟอนต์เลข3พวกนี้นะครับผม ดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นของ ไอฟอนต์ของเก๊ขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับที่เป็นเส้นกั้นระหว่างเลขโค้ดกับประวัติศาสตร์ ตำรวจเนี่ยครับผมจะเป็นเส้นนูนๆขึ้นมาเลยนะครับ เส้นนูนเต็มเส้นนะครับ เป็นเส้นนูนเต็มเส้นนะส่วนมากที่ผมเจอมาจะเป็นเส้นนูนเต็มเส้นนะครับ ของแท้ จะเป็นเส้นนูนเต็มเส้นนะครับของปลอมเนี่ยจะคือแบบว่า ซ้ายขวาซ้ายหรือขวาเนี่ยจะแหว่งบ้างนะครับ ผมแต่ของแท้เนี่ยคือที่ผมเจอมานะครับ จะเต็มเส้นนะครับ จะเต็มเส้น ประมาณนี้นะครับผม เบสิกอื่นก็ดูแบบว่าในความคมชัดนะครับผมดูความคมชัดเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผม ดูความคมชัดนะครับ ความคมชัดของพระ ใบหน้าเนี่ยคือจำใบหน้าท่านได้แม่นนะครับเพราะยิ่งนับวันยิ่งเก๊เยอะนะครับผมแล้วก็เก๊ฝีมือด้วย หลังจากเนี่ยครับผมเบสิกดูประมาณนี้นะผมก็ดูอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็จะมีนิยมกับธรรมดานะครับองค์นี้เป็นธรรมดานะครับ ถ้าเกิดนิยม ดูที่เส้นคอนะผมเส้นคอจะเป็น3เส้นนะครับคล้ายๆ คือขออภัยนะครับผมคล้ายๆแบบว่า พระมีเหนียงนะครับผมพระมีเหนียงนะ ไม่รู้ผมจะใช้คำถูกหรือเปล่านะครับให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับคือจะคล้ายๆพระมีเหนียงนะครับผมเป็น3ชั้นนะครับ แต่องค์นี้คือเป็นคอเรียบนะครับผมคอเรียบไม่มีเส้นนะครับ เป็นบล็อกธรรมดานะครับผม ถ้าเกิดมีเส้นเนี่ยคือจะเป็นนิยมกว่าเล่นกันหาเล่นกันแพงกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ลอยองค์หลวงพ่อโสธร80ปีกรมตำรวจนะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวผมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม